การแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดของตำบลไร่นะครับจากการกล่าวรายงาน
สวัสดีเพื่อนๆช่องบ่าวหนังเค็มมื้อนี้ก็มาพบกับการ พิธีปิดการแข่งขันเลยเปิดพิธีเปิดเลยพิธีปิดพร้อมเดียวได้มื้อนี้ของ
ต้องขอบคุณนะครับคณะกรรมการผู้จัดทำนะครับ
แข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดของ
งานนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มีความร่วมมือของท่านและอยากฝากนักกีฬาทุกท่านว่าการแข่งขันกีฬานะครับ
เทศบาลตำบลไร่ได้มื้อนี้ มารับ
ต้องรู้แพ้รู้ชนะ
ชมติดตามชมไปนำเดียวครับ
รู้อภัยนะครับ ท้ายนี้วัตถุประสงค์ที่ เราจัดการแข่งขันมาทุกปีนะครับบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดการ แข่งขันกีฬาตำบลไร่ต้าน ยาเสพติดณบัดนี้ขอบคุณครับ
ชมชุดการแสดง นะครับคีตะมวยไทยนะครับ จากโรงเรียนบ้านไร่บ้านให้ครับ โดยท่านผอ ราเชน
สิงหยาตรา ช้างประสานงา หนุมานประสานกายนารายณ์แปลงสอน
การแสดงคีตะมวยไทยของโรงเรียนไร่บ้านให้ จากการนำของท่านผอราเชนทองอ่อน
หัวใจเราสุขล้น คนสกลนคร ใครผ่านมาผ่านไปน้ำใจเรามีให้ก่อน ไผก็ว่าสะอ่อนยอดเฮาเป็นคนสกล
พื้นสนามก็จะแฉะนิดนึงนะครับ ในวันนี้พอดีช่วงรุ่งเช้านะครับ มีพายุนะครับ
พบกับการแข่งขันฟุตบอลคู่ชิงชนะเลิศระหว่างฟุตบอลหญิง ระหว่างเขตหนึ่งกับเขตสอง ซึ่งเขตหนึ่งประกอบไปด้วย บ้านไร่หมู่หนึ่งบ้านให้หมู่สอง คำขาหมู่สี่ คำเจริญคำขาน้อย บ้านให้สองให้บ้านโนนอุดม เขตสองประกอบด้วยที่ไทยคำแหวโคกหินเตก ตอนนี้ เขตสองพับสนามเล่นอยู่ เออยิงไม่เข้าโอ้ย ลูกนี้ผู้รักษาประตูมารับไว้ได้ ประตูสาดยาวมาทางหน้า ตอนนี้กองหน้าของ คนที่หนึ่งของสาวขวัญคนที่หนึ่งของไล่ยิงไม่เข้าแล้ว คนที่สองของเขตหนึ่ง
ยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบอีกเลย โอ้โห ได้เตะใหม่ครับลูกนี้ สองลูกที่ผ่านมาประตู ลูกนี้ที่สามของเขตสองครับ ข้ามคาน โอ้โห ลูก ไม่ตรงกรอบนะครับเบียร์หนึ่งลังครับจากข้างสนามกองเชียร์เขตหนึ่งครับถ้าน้องมอสยิงเข้าลูกนี้ครับให้เบียร์หนึ่งลังนะครับจากกองเชียร์เขตหนึ่งครับ ไม่ตรงกรอบ ไม่ตรงกรอบ
ห้ามคานห้ามคาน เออ
บอลแพ้คนไม่แพ้
มาละเฮาอยู่บ่ เอาเอา เอาลูกเด็กคงคือถอยไก่แท้
ต่อยไก่โพด
โอ้ย ถอยไก่พ่อดว เต็มคอเต็มคอ โอ้ย เซฟเซฟ
ลูกที่สามของเขตสอง
โอ้ย
และถอยแบบใดนะ เอา
เข้า โอ้
เขตสองครับ
เซฟเซฟเซฟ
ถ้าคนนี้ยิงเข้าก็เรียบร้อยไปเลยนะครับ
เป็นการยิงลูกโทษของเขตสองลูกสุดท้าย
ถ้าเราให้สองพัน
เอาเฮาชนะในลูกนี้นะเอาไหม
ห้าพันน้อยไปเนาะห้าพันนะครับ พร้อมกับอีกสองดอกกุหลาบ อ่า สองแล้ว เข้าสองแรงสองอันนี้ ไม่เข้า
คู่นัดชิงระหว่างให้น้อยกับ โคกหมู่ห้าได้วันนี้กองเชียร์แฟนๆสุดยอดวันนี้มาพบมากับการแข่งขันฟุตบอลเด้อ คู่ชิงกำลังลงสนาม
บอกหลังเป้า รอบรอบคุณกับเบิดเงินบอก เออเงินขายมันกับเบิด เงินเพิ่มเมียกับเบิด เออ กำแพงไม่ถึงที่ทำ ฟังเสียงสัญญาณนกหวีด ไม่เอาไป มีตัวของหรือไม่ ไม่ผ่าน ตัวที่ห้าเลย หมดเวลาทำการแข่งขัน ผล ครับ ผลในปีนี้ได้แก่ให้น้อย เอาชนะบ้านโคก
ขอบคุณครับ
วัดโลกทางที่ใจติดผมครับ
ก็อยากให้อยู่เยอะๆหน่อย
บาทครับ ทีมฟุตบอลโคกหมู่ห้าห้าร้อยบาทนะครับทีมตะกร้อโคกสะอาดห้าร้อยบาทครับทีมฟุตบอลทีมแรกห้าร้อย รวมนะครับรวมทั้งสองท่านครับ
นี่คือแชมป์ วอลเลย์บอลหญิง ประจำปีสองพันหกสิบเจ็ดเทศบาลไร่
เชิญท่าน ผู้ทรสนิทครับ
บ้านให้หมู่สองโอเคครับ
ผู้ทรสนิทพบสวัสดิ์ครับ
ตามอยู่ช่อง YouTube มีผู้สาวครับเด้อนี่เด้อ
เขตหนึ่งได้รองชนะเลิศครับ มัวแต่ นะครับสนใจรางวัลเลย
ไปไกลแต่กันมาพี่กว่า เครื่องไฟนะ
ที่หนึ่งจอมบึนจากทิศไทย มึนอีหลีเพิ่น
ก็มาหน่อย มาน้อยเท่ไปแล้วเงิน
ท่านไพรัตน์มอบครับท่านไพรัตน์ครับให้ให้เขา
เอาไปได้เงินแมนยูเขาไม่เอาน้ำดอก
ผมมองไป
<laughs>
ยาเสพติดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้แก่ทีม ทีมให้น้อยหมู่สิบหก มาดีเหลือเกินนะครับ
เป็นทีม
สำหรับปีนี้
แล้วมีความสำเร็จลุล่วงเป็นยังไง
แชมป์ เป็นของให้น้อยหมู่สิบหก
นะครับท้ายนี้ก็คงต้องฝาก
ขอบคุณน้องๆลูกๆหลานๆทุกท่านที่พากัน
ทุกท่านนะครับปีนี้อาจจะพลาดปีหน้าเราจะจัดงานให้ดีขึ้นและยิ่งใหญ่กว่าเดิมฝากให้ทุกท่านกลับไปทำงาน
ฟันฝ่าเข้ามาสู่แชมป์ ได้ประสบความสำเร็จเราชนะ บ้านโคกหมู่ห้า
ตามหน้าที่ของท่านปีหน้าฟ้าใหม่เจอกันขอให้ทุกท่าน
สองประตูต่อหนึ่ง
ขอแรงนักกีฬาด้วยก็ได้ครับขอแรงนักกีฬาด้วยนะครับ ด้านโน้นนะครับเอาใจ
แชมป์ได้ให้น้อยมานี่ด้วย ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการกับพีพีทิติวัฒน์ พีพีมินิมาร์ทขอบคุณมากสำหรับการสนับสนุนบอลแข่งขันบอล เทศบาลไร่ใต้จังหวัดครั้งที่ สมัยประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดขอบคุณ ผู้สนับสนุนเป็นทางการกับพีพีมินิมาร์ท ขอบคุณมากๆแชมป์คือเรา